ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว สามสิบ วันจะเห็นพ้องต้องกันหมดบรรลุไปสู่การหยุดยิงได้จริงหรือเปล่าหลังจากก่อนหน้านี้มีการส่งบอลกันไปส่งบอลกันมาฝั่งของยูเครนเห็นด้วยกับการหยุดยิง สามสิบ วันแต่ก็มีเงื่อนไขจากนั้นก็ส่งบอลผ่านสหรัฐสหรัฐก็ส่งบอลต่อให้รัสเซียขณะที่ปูตินก็บอกสนับสนุนนะเรื่องของการหยุดยิง สามสิบ วันเนี่ยแต่ก็มีเงื่อนไขกันมาเหมือนกันยูเครนต้องไม่เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ชาติตะวันตกต้องไม่มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันเพราะไม่อย่างนั้นรัสเซียก็ไม่ไว้ใจยูเครนอีกมองว่าช่วง สามสิบ วันที่จะหยุดยิงไปเนี่ยยูเครนอาจจะไปซ่องสุมกำลังเพิ่มเติมทั้งกำลังพลเอ่ยอาวุธยุทโธปกรณ์เอ่ยดังนั้นสุดท้ายณขณะนี้ตัวแปรสำคัญสุดก็คือสหรัฐอเมริกาครับ ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับยืนยันว่าเขาจะพบปะพูดคุยครับกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในวันอังคารที่จะถึงนี้เพื่อหารือแนวทางในการยุติสงครามยูเครนทรัมป์ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้เนี่ยกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เลยนะครับระหว่างเดินทางกลับวอชิงตันจากฟลอริดาโดยเขาบอกว่าเขาจะพูดคุยกับปูตินอังคารที่ สิบแปด มีนาคมนี้เพื่อดูว่ามีโอกาสทำให้สงครามยูเครนยุติลงหรือไม่โดยเขาคิดว่ามีโอกาสที่ดีมากในการเจรจาครั้งนี้เมื่อถูกถามต่อว่ามีโอกาสเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงื่อนไขยังไงบ้างทรัมป์บอกว่าจะมีการพูดคุยกับปูตินเรื่องของดินแดนโรงไฟฟ้าแล้วผู้นำสหรัฐคิดว่าทั้งยูเครนกับรัสเซียได้พูดคุยเรื่องนี้กันมามากแล้วโดยกำลังเจรจาเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่างก่อนหน้านี้ทรัมป์พยายามผลักดันให้ปูตินสนับสนุนข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราว สามสิบ วันซึ่งยูเครนก็ได้ตอบรับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ทั้งสองฝ่ายยังคงมีการโจมตีทางอากาศอย่างหนักช่วงสุดสัปดาห์ ขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียก็เคลื่อนไหวกดดันขับไล่กองกำลังยูเครนออกจากภูมิภาคคุสนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียที่ยูเครนครอบครองมานานหลายเดือนแล้วครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทรัมป์ก็ยังโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเขาด้วยว่าเขาได้ร้องขออย่างหนักแน่นให้ปูตินอย่าสังหารทหารยูเครนหลายพันนายที่รัสเซียกำลังขับไล่ออกมาจากแคว้นคุสโดยปูตินก็ตอบรับว่าเขาจะทำตามคำร้องขอของทรัมป์หากยูเครนยอมจำนนฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่หนึ่งในข้อแลกเปลี่ยนที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อจะทำให้ปูตินกลับเข้าสู่การเจรจาให้ได้คือการที่สหรัฐ อาจจะสนับสนุนให้ยูเครนต้องตัดดินแดนบางส่วนก็คือแคว้นดอนบาสทั้งแผงตะวันออกไปเลยเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสี่แคว้นย่อยไม่ว่าจะเป็นโดเนสลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียตรงนี้เองเนี่ยแนวโน้มยูเครนว่าจะว่ายังไงชาติตะวันตกจะว่ายังไงบ้าง ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียบ้างครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดในวันนี้นะครับบอกว่ารัสเซียจะเรียกร้องการการันตีที่หนักแน่นประดุจเหล็กว่าชาติสมาชิกนาโต้จะต้องไม่สนับสนุนให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แล้วยูเครนคุณต้องรักษาจุดยืนเป็นกลางหากจะมีการทำข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามซึ่งทรัมป์ก็พยายามโน้มน้าวปูตินอย่างเต็มที่ครับให้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวสามสิบวัน ด้านผู้แทนพิเศษของสหรัฐนะครับสตีฟ วิตคอฟให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทาง ซี เอ็น เอ็น ครับหลังจากเดินทางกลับจากหารือกับปูตินที่กรุงมอสโกบอกว่าทรัมป์และปูตินน่าจะได้พูดคุยกันโดยตรงภายในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับแนวทางปิดฉากสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อมานานกว่าสามปีนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้แทบจะกระพริบตาไม่ได้เลยฮะว่าแนวโน้มการหาทางออกของการสู้รบจะเป็นยังไงเพราะว่าด้านหนึ่งก็มีความเคลื่อนไหวของชาติตะวันตกด้วยทางนายกอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ยเขามีการจัดประชุมแบบออนไลน์ก็มาประชุมกันร่วมสามสิบประเทศได้แล้วก็ยังมีเลขาธิการนาโต้เข้ามาด้วยเนี่ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีการจัดตั้งคล้ายๆเป็นกองกำลังสันติภาพแบบผสมกันมาจากหลายประเทศนะครับแล้วน่าจะเข้าไปอยู่ที่ยูเครนในช่วงที่มีการหยุดยิงชั่วคราวสามสิบวันแต่แนวทางนี้ก็ต้องรอดูด้วยว่ารัสเซียจะยอมรับได้หรือเปล่าหรือต้องมีทหารจากฝั่งสหรัฐเข้าไปร่วมด้วยเพื่อจะเป็นการยืนยันและเป็นคนกลางที่จะทำให้ทั้งฝั่งของยุโรปยูเครนฝั่งของรัสเซียเป็นที่พึงพอใจได้อันนี้แหละครับเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวและทำให้การเจรจาเนี่ยยังบรรลุผลไม่ได้ง่ายมากนักเกี่ยวกับโฉมหน้าของกองกำลังพิทักษ์สันติภาพที่จะเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับให้ได้อันนี้แหละเป็นโจทย์ใหญ่ที่กำลังรออยู่นะครับ คุณผู้ชมฮะล่าสุดนะครับจากความไม่แน่ไม่นอนทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับก็มีผลผลักดันเรื่องของราคาทองคำตลาดโลกเหมือนกันหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำตลาดโลกโกสปอตทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เอาไว้อยู่ที่ สามพัน กับอีกห้าเหรียญจากนั้นพอมีข่าวว่าปูตินรับข้อเสนอเรื่องของการจะหยุดยิงชั่วคราวสามสิบวันทองโลกก็ย่อตัวลงมาครับแล้วมาแตะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ จากนั้นก็แกว่งตัวออกข้างเลยครับอยู่ในกรอบประมาณสัก สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สามพัน ถ้วนซึ่งล่าสุดณขณะนี้ทองคำตลาดโลกเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะฮะจับตาดูให้ดีนะครับเพราะขาดอีกแค่แปดเหรียญเท่านั้นที่ทองคำตลาดโลกจะกลับไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมคือ สามพัน กับอีกห้าเหรียญจะไปถึงได้หรือไม่ แล้วอีกด้านหนึ่งทองคำของไทยปรากฏว่าไปแตะเรียบร้อยแล้วฮะจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำไทยวันนี้ปรับเปลี่ยนราคาไปหกครั้งเบ็ดเสร็จหกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็บวกขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ นี่เป็นจุดสูงสุดเดิมเป๊ะๆของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับขณะที่รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่น แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เงินบาททรงๆตัวครับ สามสิบสามบาทหกสิบกว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้สำหรับ ไม่รู้แหละท่านไหนมีอะไรกันอยู่บ้างสถานะเป็นอย่างไรก็ลุ้นกันหน่อยนะครับไม่รู้จะอดตาหลับขับตานอนกันหรือเปล่านะครับอีกด้านหนึ่งตลาดหุ้นไทยคุณผู้ชมฮะแม้ว่ามีหลายฝ่ายเขาเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับกรณีที่ไทยเราเนี่ยส่งชาวอุยกูร์กับจีนจากนั้นทางฝั่งของสหรัฐก็มีการจำกัดเรื่องของวีซ่าจะไปกระทบไหมเกี่ยวกับนโยบายมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ซึ่งเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งในวันที่สองเมษายนหกแปดแล้ววันนี้ตอนเช้าเปิดมาเนี่ยหุ้นไทยก็ผันผวนนะครับปิดตลาดย่อตัวลงมาเล็กน้อยครับ สามจุดห้าหก จุดแล้วดัชนีปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้วนถ้วนแต่มูลค่าการซื้อขายก็ยังเบาบางครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นดังนั้นจับตาดูกันต่อว่าหุ้นไทยเนี่ยอานิสงส์จากการจัดตั้งกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ จะหมดไปตั้งแต่การประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมาไหมหรือยังมีอานิสงส์อยู่เพราะว่าการเข้ามาของกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ที่ว่านี้เนี่ยจะเห็นผลจริงๆจังๆเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มเปิดขายหน่วยลงทุนประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนหกแปดมีช่วงระยะเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครเป็นมนุษย์เงินเดือนท่านต้องรีบวางแผนทางการเงินเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับ